ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับในงวดวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางเลขเด่นที่ผมได้มานะครับก็ให้อยู่ที่สองกับสามนะครับก็มาทั้งคู่เลยนะครับก็มานะครับสามก็มาสามแปดนะครับแล้วก็สอง สามนะครับสำหรับสองก็มาหก สองนะครับก็เข้าสามตัวตรงเลยนะครับสอง สอง สามนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่มีความโชคดีแล้วก็ให้การเบิ้ลอีกสี่ สี่ เข้าทุกนอยเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับงวดนี้นะครับ ก็คือหนึ่งกับสามนะครับสายวิ่งสายรูดรุ่นหนึ่งกับสามนะครับเพื่อความชัวร์ เด่นหนึ่งนะครับก็จะมีสี่คู่นะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดแล้วก็หก หนึ่งนะครับสำหรับเด่นหนึ่งนะครับสำหรับเด่นสามนะครับมีสี่คู่นะครับก็จะมีสาม หนึ่ง สาม สอง สาม แปด ศูนย์ สามนะครับสำหรับเด่นสามสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวก็ขอให้เข้าสามตัวตรงอีกนะครับก็จะมีสอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง เจ็ดนะครับแล้วก็ สี่ สาม ห้าแล้วก็หก หก หนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับสำหรับชุดเบิ้ลก็จะกันไว้ให้สี่คู่นะครับก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ห้า ห้าแล้วก็สอง สองนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ยี่สิบห้านะครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ